สวัสดีครับ สิพามาเบิงทีมงาน ฉาบปูนลุยฝ้าขาดของเฮานี่ เนี่ย 4-5 คนเนี่ย
เป็นหยัง
สวัสดีครับผม
เออ เอาไปละ
มื้อนี้แล้วบ่มื้อนี้
เสร็จแล้ว
เสร็จบ่เสร็จบ่โอ้เอาลุยลุยลุย
ลุยอยู่แล้ว
เอาลุยอยู่แล้ว พูดนะขาโจเฮานี่น่ะ
ต้องถามคุณแก
นี่สู้ตายสู้ตายเป็นไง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 
ทำอย่างเดียว
เหรอโอ้
เราไม่ถึงเราหลงบวม
เหรอโอ้
เปล่ายามันนวด
เหรอ
ต้องหัวไปต้องหัว
เหรอ
ไม่ไหว
เป็นไงนวดยัง ดีขึ้นไหม
ช่วยนี่นะ
เหรอเอา
ลุงเบาโอน
รู้เลย ประมาณวันอังคารเสร็จงานนอน
วันอังคารใช่ไหมโอเคโอเคเยี่ยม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 
วันอังคารถือว่าจบ แต่อาจจะไม่ถึงวันอาจจะจบ
จัดไป
วันอังคารนะจบแน่
เดี๋ยวเสร็จงานนี้เลี้ยงเต็มที่เลย
ได้
เอาจริงๆจริงๆรับปาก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 โอเคโอเค
ถ้าเกิดว่าไม่เลี้ยงนะไม่ทำก็โตนะ
จัดไปจัดไป
ว่าก็ไม่ทำด้วย
คือแบบเนี้ย3 คนมั่ง4 คนมั่งลุยไม่ได้
นี่ทีมงานขาลุยของเราครับ โอเคโอเค
เลี้ยงเหล้าดิ เลี้ยงเหล้าบ่
เราขาวบ่
บ่เอา
เอาเรายังเอาเราแดงบ่เราสีเอาโอเคโอเคจัดไปจัดไป
เราสีสองกลมไก่สองตัวหมูสองชิ้น
โอ้ยนั่นไหวแล้ว เอาโอเคโอเคครับผมสวัสดีครับ